สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินจะพาไปชมข่าวคราวของเด็กฝึกจากรายการ Youth With You ซีซั่น3และแน่นอนว่าพวกเขาคือเด็กฝึกที่มีข่าวลือก่อนหน้าที่รายการจะจบลง ว่าพวกเขาเนี่ยคือกลุ่มที่จะได้เดบิวต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลัวอี้โจ ถังจิวโจ ต้วนซิงซิง หลิวกวนโย่ หลิวจิ้น ซุนหนิงฮ่าว ซุนอี้หาง เหลียนหวยเหว่ย แล้วก็เติ้งเซียวฉือนะคะ ซึ่งวันนี้นะ9หนุ่มเขาได้ไปร่วมงาน The Nation of Youth 2021 ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลวัยรุ่นทรงพลังแห่งปีของประเทศจีน โดยจัดขึ้นที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะ แล้วก็มีดารานักแสดงชาวจีนมากมายมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย และแน่นอนว่าทั้ง 9 หนุ่มเนี่ยได้ร่วมเดินพรมแดง The Red Carpet of Super L โดยที่แบ่งเด็กฝึกออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกจะนำทีมโดย หลัวอี้โจ เหลียนหวยเหว่ย แล้วก็หลิวจิ้น ธีมแฟชั่นเซตนี้แอดมินไม่มั่นใจนะคะ แต่เหมือนเป็นธีมกีฬาหรือเปล่า โดยเฉพาะชุดของหลัวอี้โจแล้วก็เสี่ยวเหลียนเนี่ยคือชัดมากๆเลยว่าเหมือนธีมสปอร์ตนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าชุดของหลิวจิ้นเนี่ยก็ดูจะก้ำกึ่งระหว่างแนวสปอร์ตกับแฟชั่น แต่แน่นอนว่าทั้ง3หนุ่มเนี่ยหล่อน่ารักมากๆเลยนะคะและกลุ่มต่อมานะคะนำทีมโดยหนุ่มหล่ออย่างต้วนซิงซิง เติ้งเซียวฉือ แล้วก็ซุนอี้หาง พอแอดมินเห็นชุดนี้เนี่ยก็นึกถึงแนวอเวนเจอร์เดินป่าอะไรประมาณนั้นนะคะ โดยเฉพาะชุดของซุนอี้หางกับต้วนซิงซิงเนี่ยคือชัดเจนมากเลยนะทุกคน แต่ของเติ้งเซียวฉือเนี่ยแอดมินมีความรู้สึกว่าชุดเขาไปเหมือนกรุ๊ปสปอร์ตของหลัวอี้โจเมื่อกี้นะคะ เห็นชุดแล้วก็แอบงงกับสไตลิสต์เขานิดนึงว่าเอาชุดอะไรมาใส่ให้หนุ่มๆกันเนี่ย คือหนุ่มๆเนี่ยเขาหล่อได้มากกว่านี้อีกเยอะนะคะ แล้วก็แอบขัดใจกับชุดที่หนุ่มๆเขาใส่มากๆเลย แต่ใดๆนะคะ ด้วยความหล่อของพวกเขาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมองผ่านชุดไปได้นะคะ นี่ขนาดชุดไม่ค่อยปังนะคะเนี่ยแต่ยังหล่อกันได้ขนาดนี้เลยนะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็นำทีมโดยถังจิวโจ ซุนอิงฮ่าว แล้วก็หลิวกวนโยนะคะ ซึ่งแอดมินรู้สึกว่าแฟชั่นเซตนี้แอบแซบได้อยู่นะ ด้วยความเป็นลายเสืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วแอดมินก็รู้สึกว่าเวลาที่หนุ่มๆเขาใส่เนี่ยดูดีมากๆเลย อย่างซุนอิงฮ่าวเนี่ยสำหรับชุดนี้นะแอดมินรู้สึกว่าเขามาในลุคห้าวๆผู้น่ารัก หรือว่าจะเป็นต้าหลงแบบเท่ๆก็ได้นะคะ ซึ่งเหมาะสมกับเขาทั้งสองลุคเลย ส่วนถังจิวโจววันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ก็ดูหล่ออีกสไตล์หนึ่ง และหลิวกวนโย่กับลุคนี้ใส่แว่นคือน่ารักมากๆ แล้วเวลาที่หลิวกวนโย่เขาใส่แว่นแอดมินรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าในครั้งนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะทั้ง9หนุ่มเนี่ยเขาได้มาเปิดตัวในงานนี้พร้อมกันทีเดียวทั้ง9คนเลย ก็ทำให้แฟนคลับต่างตั้งข้อสังเกตว่าหรือจะถึงกำหนดการเปิดตัววงทิปสักที เพราะหลังจากรายการ Youth With You จบไปแบบงงๆก็มีข่าวลือมากมายนะคะที่ออกมา แต่ข่าวลือนั้นก็ค่อนข้างตรงนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ข่าวลือที่บอกว่าพวกเขาทั้ง 9 คนเนี่ยจะได้ร่วมงานการกุศลก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งแน่นอนว่าเด็กฝึก 9 คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลัวอี้โจว ถังจิวโจว เหลียนหวยเหว่ย หลิวกวนโย่ว ต้วนซิงซิง ซุนอิงฮ่าว หลิวจิ้น ซุนอี้หาง หรือว่าเติ้งเสี่ยวฉือเนี่ยพวกเขาทุกคนก็ได้ร่วมงานการกุศลกันครบแบบทุกคนแล้วนะคะและยิ่งไปกว่านั้นแฟนคลับก็ยังตั้งข้อสังเกตถึงสีผมของเด็กฝึกทั้ง 9 คนด้วย ว่าได้เปลี่ยนเป็นสีเข้มเหมือนกันหมดทุกคนแล้ว ถ้าเพื่อนๆติดตามจะทราบนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาจะทำสีผมกันทุกคนเลยนะ แต่ก็น่าแปลกจริงๆนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยผมของพวกเขาถูกเปลี่ยนมาอยู่ในโทนเดียวกันหมดทั้ง 9 คนเลย ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับการเดบิวต์เร็วๆนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ